สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ นำดิน ใบก้ามปูนะครับ เรียกว่าใบก้ามปูดีกว่านะครับแล้วก็บางส่วนมีดินด้วยนะครับที่เราไม่ได้ใช้ปลูกบอนสีแล้วนะครับก็คือจากที่ผมเปลี่ยนกระถางใหม่แล้วบางทีล้างรากใหม่นะครับหรือบางทีดินมันเกิดสภาพแข็งอ่ะเดี๋ยวดูนะครับว่าวันนี้ผมเอา วัสดุปลูกและกันใบก้ามปูของเก่านะครับที่ไม่ได้ใช้เอามาทำอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับทุกท่าน อย่างแรกนะครับนี่ผมเอามะพร้าวสับนะครับ นี่ก็มีการแช่น้ำมาแล้วบ้างนิดหน่อยนะครับ และนี่ก็ดินใบก้ามปูนะครับที่ผมเอาจากที่รื้อจากต้นบอนสีของเก่านั่นแหละครับมาตากแดดให้แห้งก่อนนะครับแล้วก็มาบดย่อยเลยครับเพื่อให้สะดวกต่อการใช้งานนะครับ แล้วก็นี่ครับผสมกับใบก้ามปู แบบร่อนหยาบนะครับนี่ที่ผมมีจำหน่ายนะครับ เนี่ยผสมกันเลยครับ นี่ เทไปครับกะอัตราส่วนตามความเหมาะสมนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะปลูกต้นอะไรนะครับแต่นี้ผมปลูกต้นไม้รวมๆนะครับผมก็กะตามเหมาะสมเลยแล้วกันนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ เพราะในใบก้ามปูของเก่าเนี่ยก็จะมีอินทรีย์วัตถุ ที่ดีมากๆเลยนะครับรวมถึงใบก้ามปู ย่อยที่ผมใส่ลงไปนี่ผสมให้เข้ากันเลยครับ อัตราส่วนที่ตามเหมาะสมนะครับไม่ได้กะเกณฑ์ว่าจะต้องเอาแบบไหน ใช้อะไรเท่าไหร่นะครับผสมให้เข้ากันเลยนะครับ นี่ครับผสมกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับหลังจากนั้นครับก็ เรียกว่าตอนนี้เข้ากันดีแล้วครับนี่ นี่ตัวอย่างนะครับผมเอากวักมรกตด่างนะครับตอนแรกเขาอยู่ในกระถาง11นิ้วนะครับนี่ผมก็มารื้อเอาวัสดุปลูกเก่าออก นี่สังเกตนะฮะวัสดุปลูกเก่าเนี่ยผมจะเน้นมะพร้าวสับนะครับทีนี้ก็หมดสภาพแล้วครับเพราะว่า กรณีที่ทุกท่านเห็นเนี่ย ผมเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนวัสดุปลูกมาแล้วนะครับ เกิน1ปีแล้วครับท่าน ทีนี้กระถางเขาใหญ่ครับใหญ่เกินกระถางแล้วผมก็สังเกตดูว่าหน่อหรือใบที่เขาแตกออกมาใหม่เนี่ยไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ นี่ผมก็เลยมาเปลี่ยนลงกะละมังเลยครับ ขนาด20นิ้วนะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับทีนี้เราต้องดูนะครับว่าขนาดของต้นไม้เนี่ย กับขนาดของกระถางเนี่ยต้องให้มันเหมาะสมกันนะครับ นี่ ตั้งให้กลางๆนะครับ นี่วัสดุ ที่ใช้ในการป้องกัน แมลงใต้ดินนะครับหรือพวกมดนะครับนี่ผมเลือกใช้ฟูรดานะครับเป็นเคมีเกรดสีม่วงๆนะครับ นี่ เราอย่าเพิ่งใส่ดินเต็มนะครับจากนั้นเราก็ โรยในเรื่องของปุ๋ยละลายช้านะครับอันนี้ผมใช้สูตร13 13แล้วก็13นะครับ ก็เราจะหาซื้อได้นะครับว่าเราจะใช้ตัวไหนนะครับ นี่แล้วก็ใช้ดิน โปะข้างหน้าเพิ่มครับอัดให้แน่นเลยนะครับ อันนี้เขามีความชื้นยังไม่มากเท่าไหร่นะครับวัสดุค่อนข้างแห้งอยู่ก็กดไปให้แน่นก่อนนะครับนี่ ให้ทำให้ดูอีกต้นนึงครับเผื่อใครดูไม่ทันนะฮะอันนี้ก็เป็นกวักมรกตด่างเช่นกัน เห็นไหมครับ เก่งกลางเลยครับฟอร์มเขานะครับนี่ จับรวบแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่อัดดินให้แน่นเข้าไปเหมือนเดิมครับ เจอวัชพืชดึงออกนะฮะอย่าลืมนะครับ มันเดี๋ยวเราปลูกไปนานๆวัชพืชได้น้ำดีได้ปุ๋ยดีงามกว่าต้นไม้อีกไม่ได้นะครับทุกท่านนะครับ นี่ครับอัดให้แน่นครับพอตึงมือนะครับนี่ เนี่ยให้ลำต้นอยู่กลางกระถางนะครับ เห็นไหมครับสังเกตนะฮะต้นไม้กับกระถางเนี่ยผมจะเหมาะสมกันมาก นะฮะ นี่ฮะอย่าลืมนะฮะ เคมีป้องกันตัวนี้ช่วยได้มากๆเลยนะครับช่วยได้มากๆโรยเท่าไหนก็ได้นะครับ ยิ่งมากยิ่งดีแค่เปลืองครับส่วนปุ๋ยละลายช้าเนี่ยอันนี้ผมใช้สูตรละลายแบบ ภายใน3เดือนนะครับเราก็สามารถเติมเพิ่มได้นะครับไม่ต้องมาคอยให้ปุ๋ยบ่อยๆ กวักมรกตเนี่ยควรใช้ปุ๋ยละลายช้าแบบนี้ครับจะเหมาะที่สุดนะครับ นี่อัดดินให้แน่นไปประมาณนี้นะครับทุกท่าน เห็นไหมครับจากที่แก้งก้างเนี่ยมันก็ไม่เกะกะแล้ว นี่ทีนี้ กวักมรกตด่างใช่ไหมฮะอันไหนเขียวตัดออกเลยครับ เพื่อที่เขาจะ ให้สารอาหารเนี่ยไปเร่งกิ่งที่จะเกิดขึ้นใหม่นะครับเพราะว่ามันมีหน่อขึ้นมาแล้วอันไหนสังเกตไหมครับเขียวๆเนี่ยมันจะโตแซงกว่าใบด่างๆจริงไหมครับ เขียวๆคลอโรฟิลมันเยอะกว่าฮะ นี่ กิ่งใหญ่แค่ไหนผมก็ตัดออกครับ นี่ตัดออกทิ้งเนี่ยเราไม่ทิ้งนะเราไปชำได้นะครับไปขยายพันธุ์ต่อได้ด้วยการแช่น้ำง่ายๆเลยนะครับ นี่ตัดเฉียงประมาณ45องศาลงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนั้นเราเข้าไปทาปูนแดงครับ ตัดเฉียง45องศาเพราะว่าน้ำจะได้ไม่ขังตรงที่รอยแผลตัด มันจะลดการเน่าได้นะครับ นี่ประมาณนี้ครับ เจอไหนเขียวตัดเลยครับจะไปเสียดายนะครับเพราะว่ากวักมรกตด่างเราก็ต้องดูความด่างของเขาจริงไหมครับไม่ใช่ดูความเขียวนะฮะ นี่เหลือน้อยหน่อยช่างมันครับเดี๋ยวแตกใหม่ครับแป๊บเดียวนะฮะ ผมทำต้นนี้ให้ดูอีกต้นหนึ่งนะครับอันนี้เป็นโกศลนะครับ พอดีผมชอบไม้ใบที่สีสันนะครับ นี่ฮะวัสดุปลูกเนี่ยที่ตามสวนเขาขายเนี่ยนะครับบางทีมันก็เป็นมะพร้าวสับผสมขี้เถ้าแกลบแค่นั้นแหละครับนอกนั้นเนี่ยเขาจะอัดไปด้วยปุ๋ยนะครับทีนี้ผมเอา ไอ้ดินที่ผมปลูกบอนสีของเก่าเนี่ยที่เราไม่สามารถนำมันกลับไปปลูกบอนสีได้แล้วเนี่ยไม่ควรนะครับเราไปตากดินไปตากแดดนะครับให้แห้งก่อนนะครับ นี่แล้วก็เอามา บดย่อยนะฮะ จะบดด้วยวิธีไหนก็ได้ครับทีนี้มันก็เป็นดินแล้วใช่ไหมครับแล้วก็เป็นดินที่ค่อนข้างฟูดีมากเลยนะครับเพราะว่ามีใบก้ามปูอยู่แล้วด้วยแล้วผมก็ผสมใบก้ามปู เพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ จะมีความพุน เรียกว่าความโปร่งแล้วกันนะครับได้ทั่วเลยนี่ฮะอย่าลืมใส่นะครับ ผมใช้เป็นสตาร์เกิลจีนะครับ นี่แล้วก็ปุ๋ยละลายช้าเหมือนเดิมนะครับต้องมีแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ โรยดินอัดหน้าให้แน่นเลยนะฮะ อันนี้เป็นขี้ปลาวาฬนะครับขี้ปลาวาฬ อันนี้จริงๆเราสามารถแบ่งหน่อได้นะครับ ขี้ปลาวาฬเนี่ยดินแข็งแน่นมากๆเลยนะครับต้นนี้ แล้วที่สำคัญ ยุบไปมากกว่าครึ่งกระถางอีกนี่ผมรื้อมาเมื่อกี้เจอมดครับให้ ทีมงานผมรื้อมาเจอมดเต็มเลยนะฮะ ต้องฉีดออกด้วยนะครับนี่ สังเกตนะครับของเราเนี่ยถ้าเกิด วัสดุปลูกหมดคุณภาพแล้วเนี่ย ทีนี้โรคแมลงมาเต็มเลย หรือเปลี่ยนใหม่ดีกว่าครับเห็นไหมครับรากฟูเต็มเลยนะครับอันนี้ผมไม่แยกหน่อนะครับเพราะว่าผมต้องการนะฮะให้เขาเกิดกอใหญ่ๆเลยนะครับ เนี่ยฮะ อันนี้ผมใช้กระถางเดิมครับคือกระถางขนาด11นิ้วครับพวกนี้เขาโตช้าครับ โตช้าแต่สวยคลาสสิกนะฮะนี่ เป็นไม้ฟอกอากาศอย่างดีเลยนะครับนี่ เป็นตระกูลลิ้นมังกรครับอันนี้ครีบปลาวาฬนะครับ นี่เขาจะออกแผ่ๆแบๆเหมือนครีบปลาวาฬเนี่ยแหละครับ ดินที่ทุกท่านเห็นเนี่ยผมเอาดินที่เราปลูกบอนสีของเก่านะครับนำกลับมาใช้ใหม่นะฮะทุกท่านอย่าไปทิ้งนะครับหลายๆท่านนี่ทิ้งนะฮะลองดูครับเราเอามาปรับปรุงการใช้ของเราได้นี่ครับคือผลลัพธ์ทั้งหมดของวันนี้นะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะให้ผมด้วยนะครับแล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วผมจะนำสาระดีๆแบบนี้มาแบ่งปันสม่ำเสมอนะครับ วันนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนนะครับทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับโชคดีทุกๆท่านนะครับ